ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ imarmtv นั่นเองครับผมและวันนี้นะครับผมเราจะมาสรุปเหตุผลนะครับผมที่ทำไมนะฮะผู้พิพากษาถึงเป็นฆาตกรนะครับผมในซีรีส์เรื่อง Blind นั่นเองครับผม
그렇다고 벌써 절망할 건 없어. 내가 특별히 너한테만은 기회를 줄 생각이거든. 당기게 설정돼 있어. 24시간이 지나면 네 두 발은 허공에 둥둥.
และแล้วนะผมซีรีส์เรื่อง Blind นะครับผมก็ดำเนินเรื่องราวมาถึงที่ EP ที่ 10 กันแล้วนั่นเองครับก่อนที่จะไปสรุปเหตุผลว่าทำไมผู้พิพากษาถึงเป็นฆาตกรนั้นนะผมซีรีส์เรื่องนี้ได้เฉลยปมเรื่องราวการตายของยุนแจออกมาแล้วนั่นเองครับซึ่งในตอนแรกนะครับผมเคยทำคลิปวิดีโอสรุปเรื่องราวที่คาดเดาเกี่ยวกับปมปริศนาของเด็กทั้ง 5 คนไว้นั่นเองครับผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนั้นนะผมเดี๋ยวไปดูที่ตัว i ด้านบนได้เลยนั่นเองครับและซึ่งตอนนี้นะผมแอมอามก็คิดว่าเรื่องราวที่ผมได้คาดเดาไว้นั้นน่ะก็กำลังมาถูกทางแล้วก็เป็นได้นั่นเองครับเนื่องจากเรื่องราวในซีรีส์นะผมได้มีจุดเชื่อมโยงไปยังผู้พิพากษาอย่างตรงประเด็นนั่นเองครับผมและผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอที่แสดงความคิดเห็นไปแล้วนั่นเองครับก็ดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับผมก็ลองไปฟังคลิปวิดีโอนั้นต่อได้นั่นเองครับผมโดยตอนแรกนะผมแอมมามคิดว่าฮันแดโฮนะผมอาจจะเป็นเด็กที่เป็นหมายเลข 12 นั่นเองครับเพราะว่าฮันแดโฮเนี่ยมีอาการที่เขาเดินขาเป๋นั่นเองครับแต่จริงๆแล้วนะผมเขาคือเด็กหมายเลข 7 นั่นเองครับที่นำเรื่องราวนะครับผมแผนการการหลบหนีออกจากศูนย์สวัสดิการความหวังเนี่ยไปให้บอกแบ็กมุนคังนั่นเองครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของฮันแดโฮเนี่ยก็เพิ่งเฉลยออกมาได้ไม่นานเหมือนกับซองจุนนะครับผมกับซองฮุนเนี่ยได้ไปสืบนะครับผมว่าฮันแดโฮเป็นมายังไงนั่นเองครับก็ได้พบว่าเขาเคยได้ช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในท้องนั่นเองฮะจากการถูกรถชนนั่นเองครับจึงทำให้ขาเขาเนี่ยเป๋นั่นเองฮะเราก็คิดว่าเขาเนี่ยคือเด็กหมายเลข 12 นะที่ถูกแบบกับดักหนีบขานั่นเองครับก็ทำให้เขาได้ถูกเฉลยปมออกมานั่นเองครับว่าเขาทำไมถึงขาเป๋แบบนั้นนั่นเองฮะและเหตุผลหลักๆนะครับผมที่ทำไมถึงมีฆาตกรรมต่อเนื่องนะครับผมของคณะลูกขุนนั่นเองครับก็เป็นเพราะว่าทุกๆคนนะครับผมเคยมีอดีตที่เกี่ยวข้องกับศูนย์สวัสดิการความหวังไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนั่นเองฮะและเหตุผลนะครับผมที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือการตายของยุนแจนั่นเองครับและสิ่งนี้นะครับผมมันส่งผลให้ซองฮุนหรือผู้พิพากษาของเราเนี่ยเก็บความแค้นมาทั้งหมดตลอดชีวิตนั่นเองครับผมซึ่งมันเป็นแรงจูงใจนะครับผมที่ทำให้เขาเนี่ยวางแผนเป็นเวลานานนะครับผมรอจนกว่าที่เขาจะเป็นคนตัดสินคดีนั่นเองครับซึ่งประเด็นแรกนะครับผมในการเลือกคณะลูกขุนของคดีฆาตกรรมลูกสาวแบ็กมุนคังเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยก็เป็นคนเลือกจากคณะลูกขุนที่เชิญมานั่นเองครับซึ่งเขาอาจจะล็อกผลนั้นอยู่แล้วก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่ามันมีความน่าจะเป็นสูงมากที่เขาจะล็อกผลแน่นอนครับซึ่งทุกคนนะครับผมที่ถูกเลือกเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับศูนย์สวัสดิการความหวังแทบทุกคนนั่นเองครับมันเป็นเหตุผลที่ผู้พิพากษานั้นอาจจะคิดก็ได้ว่านะครับผมว่า ทำไมถึงต้องมีศูนย์สวัสดิการความหวังนะครับผมถ้าไม่มีเนี่ยยุนแจอาจจะไม่ตายก็ได้นั่นเองครับซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่เชื่อได้นะเพราะว่าแม่ชีเคยบอกว่าเขาเนี่ยได้ส่งเด็ก3คนนะครับผมที่เป็นพี่สาวของยุนแจแล้วก็ผู้พิพากษาแล้วก็ยุนแจไปศูนย์สวัสดิการความหวังนะครับสุดท้ายเนี่ย2คนนั้นก็อาจจะตายนะครับผมแล้วก็ทำให้ความรักของ3คนนี้นะครับผมหรือความสนิทสนมของ3คนนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับผมถ้ามีคนใดคนหนึ่งตายเนี่ยก็อาจจะมีผลให้เกิดความแค้นเกิดขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งยอมเฮจินนะครับผมก็คือลูกสาวของยอมกีนัมผู้กำกับที่ส่งเด็กหมายเลข11นะครับผมกลับไปที่ศูนย์สวัสดิการความหวังอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับคนขับแท็กซี่นะครับผมก็คือคนที่เคยทำงานในศูนย์สวัสดิการความหวังนะครับผมที่เรียกว่าจ่าชเวนั่นเองครับคังยองกีนะครับผมก็คือคนที่ส่งอาหารให้กับศูนย์สวัสดิการความหวังนะฮะฮันเดโฮนะครับผมก็คือเด็กหมายเลข7นะครับผมที่ปากโป้งที่ฟ้องนะก็ทำให้เขาเนี่ยถูกลงโทษนั่นเองครับผมหมอดูควอนคยองจานั่นเองครับก็คือคนที่บอกให้ฆ่าเด็กที่ชื่อยุนแจนั่นเองครับนักข่าวแบชุนโฮนั่นเองครับก็คือคนที่แอบเข้ามาทำข่าวเรื่องเกี่ยวกับศูนย์สวัสดิการความหวังนั่นเองครับแต่นะครับผมน่าจะไม่ได้ออกอากาศนั่นเองครับผมและโจอึนกีนะครับผมลูกสาวของพยาบาลโจนั่นเองครับซึ่งอีก2คนนะผมที่ผมไม่พูดถึงนะครับผมนั่นก็คือจงอินชอนและชานนั่นเองครับซึ่ง2คนนี้นะครับผมแอมอาร์มก็ไม่แน่ใจอยู่ดีนั่นเองครับแต่ส่วนตัวนะครับผมก็คาดเดาว่าจงอินชอนเนี่ยอาจจะเป็นเด็กหมายเลข12ก็เป็นได้นั่นเองครับซึ่งมีเหตุการณ์หนึ่งในวันที่เด็ก3คนนะครับถูกขังคือเด็กหมายเลข12 11และ13เนี่ยมีเด็กน้อยคนนึงเข้ามาหาเด็ก3คนนี้นะครับผมเหมือนกับพูดอะไรบางอย่างให้ช่วยเหลือนะครับผมและเด็กคนนั้นก็คือลูกชายของณกุกฮีกับระยูอิลโฮนั่นเองครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะผมเด็กคนนั้นก็คือระยูซองจุนนั่นเองครับก็คือลูกชายแท้ๆของพวกเขานั่นเองครับแต่เนื่องจากต้องมีอะไรบางอย่างนะครับผมที่ทำให้อาการของเขาเนี่ยมีความทรงจำบางส่วนที่หายไปนั่นเองครับซึ่งอาจจะเป็นหัวกระแทกพื้นอย่างรุนแรงก็ได้นะอย่างที่ตอนที่ซองจุนเนี่ยและซองฮุนไปตามหาเรื่องราวของฮันแดโฮแล้วมีเด็กคนนึงเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับผมซองจุนเนี่ยก็รีบวิ่งไปเอาเด็กคนนั้นลงนั่นเองครับนั่นอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ความทรงจำของซองจุนเนี่ยหายไปก็เป็นได้นั่นเองครับและการที่ซองจุนเนี่ยมีอาการแบบนั้นจึงทำให้ซองฮุนหรือผู้พิพากษาของเราเนี่ยเริ่มใส่ข้อมูลอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเด็กที่ชื่อยุนแจลงไปนั่นเองครับและจึงทำให้เขาพูดถึงหรือมีความทรงจำอะไรบางอย่างที่เห็นออกมาเป็นเด็กหมายเลข13หรือเด็กที่ชื่อยุนแจนั่นเองครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับผมด้วยความที่ผู้พิพากษาเนี่ยน่าจะสนิทกับยุนแจมากๆนะเพราะว่ามีรูปถ่ายทั้ง3คนที่แม่ชีเก็บไว้นั่นเองครับผมหลังจากที่พี่สาวของยุนแจตายไปนะครับผมก็ผู้พิพากษาตอนนั้นก็คงคิดว่าจะต้องปกป้องยุนแจอย่างเต็มที่นั่นแหละแต่ก็คงทำไม่ได้นะครับสุดท้ายยุนแจได้ตายไปจึงทำให้ผู้พิพากษาเนี่ยคิดแผนการในการแก้แค้นนั่นเองครับก็คือสรุปนะครับผมก็คือเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้นะผมได้เปิดเผยข้อมูลว่ายุนแจได้ตายไปแล้วนั่นเองครับจึงทำให้เด็กหมายเลข11นะที่ถูกรับเลี้ยงจากครอบครัวของระยูอิลโฮนะครับผมและลูกชายแท้ๆของระยูอิลโฮกับนะกุกฮีนะครับผมก็อาจจะมีความทรงจำบางส่วนที่หายไปนั่นเองครับจึงทำให้ซองฮุนหรือเด็กหมายเลข11เนี่ยที่เติบโตมาเป็นผู้พิพากษาเนี่ยครับได้ทำการยัดชุดข้อมูลอะไรบางอย่างให้ซองจุนนั่นเองครับว่าเขานะครับก็คือน้องชายที่ชื่อ ยุนแจนั่นเองครับและหลังจากที่ยุนแจตายนะครับผมผู้พิพากษาก็คือคนที่เริ่มวางแผนฆาตกรรมนั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่นเองครับและถ้าทุกคนนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมนะครับผมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองครับและมีประเด็นไหนตกหล่นไปหรือว่าอยากจะมีอะไรที่เสริมเพิ่มเติมออกมานะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนั่นเองครับผมแล้วก็นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่อง imarmtv นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ แอมอาม TV ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย